ตอนนี้ลงใต้ไปที่บ้านผมนะไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขามีอาหารนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามแล้วนะครับอาหารเขาก็ดังนะไข่เค็มไชยาก็ดังนะครับตอนนี้เขามีอาหารชนิดใหม่ที่เขายกให้เป็น
ครับ อืม ครับ
Soft Power ของจังหวัดด้วยนะคุณรู้จักนี่ไหมฮะโล่งโต้ง
อืม อุ๊ย ไม่รู้จัก
อ่า <laughs> ต้องไม่รู้จักนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าโล่งโต้งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอะไรนะครับแล้วทำไมถึงได้ยกให้เป็น
ครับ อา
Soft Power ของจังหวัดนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับโล่งโต้งนะคุณผู้ชมนะนี่
ครับ
โล่งโต้งเป็นหนึ่งในเมนูเด็ดของร้านยกเข่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโล่งโต้งก็คือเส้นหมี่น้ำใสนะแต่ว่าใส่เครื่องแบบแน่นเลยนะครับทั้งกระดูกหมูนะหนังหมูต้มหั่นเป็นชิ้นนะเลือดหมูก็มีนะหมูสับทอดกรอบก็ใส่ได้นะครับเต้าหู้ทอดและจุดเด่นพิเศษอีกหนึ่งนะครับก็คือน้ำซุปของเขาเนี่ยต้องเป็นน้ำซุปหวานน้ำต้มกระดูกหมูแบบเข้มข้นนะฮะ
อืม อื้อฮือ แค่ฟังก็หิวแล้วนะครับ <chuckles>
ซึ่ง ถูกต้องนะ โล่งโต้งเนี่ยเขาจะแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นตรงที่น้ำซอสปรุงรสนะที่เป็นสูตรเด็ดดั้งเดิมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะนอกจากนี้นะครับที่ร้านแห่งนี้นะครับยังมีเมนูของหวานที่เป็นที่นิยมด้วยเมื่อกี้เห็นภาพแวบๆแล้วนะครับก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนะเขาทำขายมากว่า
อืม ครับ อืม
สี่สิบ ปีแล้วลูกค้าอุดหนุนก็ไม่ขาดสายนะครับแม้ว่าต้องรอคิวนานขนาดไหนก็เต็มใจที่จะรอครับ
ทุกครั้งทุกครั้งที่มีโอกาสมาสุราษฎร์ก็จะนึกถึงที่นี่ที่แรกเลย ทุกครั้งทุกรอบ <laughs> แล้วก็ถ้ามีเพื่อนแนะนำถามว่าที่สุราษฎร์มีของกินอะไรที่อร่อย ก็จะแนะนำมาที่นี่ที่แรกครับผม อ่าครับผักบุ้งไต่ลาวอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะกินลองทุกเมนูอร่อยทุกเมนูครับ ครับ
ครับถ้าว่าได้มาสุราษฎร์ก็จะมาครับ ก็อร่อยครับอร่อย เป็นเอกลักษณ์รสชาติเป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ที่อื่นจะไม่ค่อยมีจะหากินยากครับ นานมากครับ ต้องมีเวลาจริงๆนะถ้ารีบๆก็ไม่ได้กิน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นปีแห่งอาหารไทยนะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาเตรียมยกระดับการใช้ Soft Power ห้า เอฟ นะ ห้า เอฟ ที่ว่าก็มี Food มีฟิล์ม มีแฟชั่น มี Fighting แล้วก็ Festival นะครับก็คืออาหารภาพยนตร์การออกแบบแฟชั่นไทยศิลปะป้องกันตัวแบบไทยและก็เทศกาลเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสนใจอยากจะชิมโล่งโต้งนะว่าเป็นยังไงไปได้ที่สุราษฎร์ธานีครับ
ครับ แหม รอบหน้าไปสุราษฎร์ต้องไม่พลาดโล่งโต้งนะครับ
อ่า